วันนี้คนที่พูดจาขวานผ่าซากจะรักษาอาการนี้ให้หายควรจะปฏิบัติได้อย่างไร ก็ตอบง่ายๆว่าการพูดจาขวานผ่าซาก มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียข้อเสียคือคนไม่ชอบหน้า ข้อดีคือพูดจารู้เรื่อง สอง ต้องปรับตัวเป็นคนพูดจาตรงเฉพาะกับคนที่พร้อมที่จะฟัง หากเขาไม่พร้อมที่จะฟังเรา เราก็จะพังกันเมื่อนั้น สาม ต้องรู้จักด้วยว่า พูดตรงเรื่อง พูดตรงคน และพูดตรงกาลเทศะหรือไม่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า การพูดตรงเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่ตรงคน ไม่ตรงเรื่อง ไม่ตรงกาลเทศะ พูดเมื่อไหร่ก็จะหายนะกันเมื่อนั้น